กลัวตาย ระหว่างที่มูลนิธิปิดซ่อม และเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในบ้านเมือง ทำให้ไม่มีการสนทนาธรรมที่มูลนิธินานหลายเดือน ตัวเองก็ป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หายสักที หมอให้ไปตรวจอย่างละเอียด เนื่องจากเคยเป็นมะเร็งมาก่อน กลัวจะกระจายไปที่อื่น ก่อนหน้านี้เคยคิดว่าตัวเองไม่กลัวมะเร็งแล้ว เพราะรู้ว่าเป็นเพียงชื่อ เหมือนโรคอื่นๆ และตอนนี้ก็ไม่มีอาการเจ็บปวดให้เกิดความทุกข์อะไร เพียงแต่รู้สึกผิดปกติเล็กน้อย แต่พอมีเหตุการณ์ว่ามะเร็งอาจจะกลับมา ก็วิตกกังวล กลัวตายขึ้นมาอีก เพิ่งรู้ว่าการเข้าใจขั้นการฟังนั้นเป็นเพียงสัญญา ไม่ใช่ปัญญาที่รู้จริงๆ อย่างที่ฟังที่ศึกษามาว่า ขณะที่จุติจิตเกิดนั้นเร็วยิ่งกว่ากระพริบตา เมื่อจุติจิตดับ ปฏิสนธิจิตเกิดต่อ เป็นบุคคลใหม่ทันที เหมือนมาเป็นบุคคลนี้ในชาตินี้ ก็ลืมเหตุการณ์ชีวิตในชาติก่อนทั้งหมด จึงไม่น่าจะกลัวอะไร วันนี้วันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับท่านอาจารย์สุจินต์ ระหว่างรับประทานอาหารกลางวันที่มูลนิธิ มีผู้ถามเรื่องกลัวตาย ท่านอาจารย์ย้อนถามว่า ถ้าบอกว่าเมื่อกี้ตายแล้วล่ะคะ รู้สึกอย่างไร ทุกคนตอบได้หมดว่าไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้ด้วยว่าขณะเมื่อกี้ตายแล้ว คือดับไปแล้ว ไม่กลับมาเกิดซ้ำอีกเลยในสังสารวัฏ นั่นคือคณิกะมรณะ ความตายทุกๆขณะ เหมือนกับขณะที่จะตายจากโลกนี้ที่เรียกว่าสมมุติมรณะ ตายจากบุคคลนี้ไปเป็นบุคคลใหม่ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ ที่ท่านนำปัญญาของท่าน มาช่วยชี้แนะลูกศิษย์ผู้เบาปัญญาให้คลายความสงสัยในทุกสถานการณ์ ปฏิภาณไหวพริบในการแก้ปัญหาของท่านนั้น เหมือนสะกิดของที่ติดอยู่ให้หลุดออกไป เมื่อฟังแล้วก็หายสงสัยในเรื่องนั้นทันที แต่ก็เป็นเพียงสัญญา ความจำ เพราะยังไม่ประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมะแต่ละขณะ ดังนั้นเมื่อนึกถึงความตายก็ยังกลัวอยู่ และยังไม่อยากตาย เพราะติดข้องกับบุคคล สถานที่ และเรื่องราวต่างๆในชาตินี้อยู่ เมื่อใดที่ปัญญาเจริญจนดับความติดข้องทั้งหลายหมด เมื่อนั้นจึงจะไม่กลัวตาย กลัวว่าง คงจะเห็นแล้วว่า อกุศลจิต ประเภทโทสะมูลจิตนั้น สะสมมามากมายขนาดไหน เมื่อไม่นานมานี้กลัวตาย ตอนนี้กลัวว่าง เพราะเมื่อผู้หวังดีทราบว่าจะลาออกก่อนเกษียณอายุราชการ ก็พากันเตือนว่าอย่าออกเลย มาทำงานดีกว่า ได้พบปะเพื่อนฝูง มีการสังสรรค์พูดคุย ออกไปอยู่บ้านเฉยๆว่างๆ ไม่มีอะไรทำ ก็จะเหงาเฉาตายก่อนวัยอันควร มานึกดู คนเรานี่ช่างแปลกแท้ๆ ตอนเรียนจบใหม่ๆ อายุยังน้อย ยังมีเรี่ยวแรงทำงาน เวลาหางานทำ ก็พยายามหางานที่ไม่หนัก มีเวลาว่างมากๆ แต่พอเกษียณอายุหมดเวลาทำงาน เรี่ยวแรงก็หดหาย ควรถึงเวลาพักผ่อน ก็กลับอยากจะมีงานทำ เพราะกลัวว่าง ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว ไม่มีขณะไหนในชีวิตทั้งในชาตินี้ ในอดีตอนันตชาติ และรวมไปถึงอนาคตด้วย ที่จะว่างจากสภาพธรรมที่เกิดปรากฏให้ระลึกศึกษา แต่เมื่อยังมืดบอด ก็ปล่อยให้ขณะผ่านไปด้วยกิเลส คือความรักบ้าง ความกลัวบ้าง ความชังบ้าง โดยมีความไม่รู้เป็นสาเหตุ ดังนั้นจึงต้องอบรมให้เกิดปัญญาขั้นการฟัง การพิจารณาให้เข้าใจจริงๆก่อนว่า ทุกขณะมีสภาพธรรมเกิดดับปรากฏสืบต่อให้รู้ แต่ก็ยังไม่รู้สักที เมื่อสภาพธรรมปรากฏก็คิดนึกเป็นเรื่องราว สัตว์บุคคลเป็นเรา ไม่เคยตรึกถึงลักษณะของสิ่งที่กำลังปรากฏ ที่ควรรู้ว่าเป็นแต่เพียงสภาพธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เราเลยสักขณะเดียว ดังนั้น ตอนนี้คงต้องมีชีวิตอยู่เพื่อระลึกศึกษา ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ด้วยการฟังธรรม การพิจารณาธรรม การไตร่ตรองธรรมะที่ได้ยินได้ฟัง เพื่อให้เข้าใจจริงๆ จนกว่าจะมีชีวิตอยู่ด้วยการระลึกศึกษา ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏ เป็นปัญญาบารมีที่จะทำให้ถึงฝั่งคือพระนิพพาน สิ้นสุดการเวียนว่ายในห้วงน้ำใหญ่ คือสังสารวัฏ อันไม่มีเบื้องต้นและเบื้องปลายนี้ เพิ่งเข้าใจ ได้ฟังคำบรรยายของท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต มาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ทั้งจากการบรรยายที่ห้องประชุมตึกสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัย วัดบวรนิเวศ และจากสถานีวิทยุ นอกจากนั้นก็ยังได้ติดตามไปฟังการบรรยาย และสนทนาทั้งในและต่างประเทศ แต่ยังไม่ใช่การฟังด้วยดีที่จะเกิดปัญญาขั้นการฟัง เพราะส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ใจฟังด้วยดี มักจะคิดถึงเรื่องอื่นๆ แต่เมื่อได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์และอาจารย์ดวงเดือนบารมีธรรม ให้พิมพ์คำบรรยายแนวทางเจริญวิปัสสนา ทั้งหมด ซึ่งตอนแรกคุณน้าประไมโชติวัน ในวงเล็บล่วงลับไปแล้ว ได้พิมพ์ไว้ถึงครั้งที่สามร้อยแปดสิบ ในวงเล็บมีทั้งหมด สองพันแปดสิบเอ็ด ตอน นั้น พิมพ์จากต้นฉบับที่คุณป้าสงวนสุจริตกุล ถอดเทปไว้ด้วยลายมือที่สวยงาม อ่านง่าย ความจริงคุณป้าได้ถอดเทปไว้ทั้งหมด แต่มีผู้ขอยืมไปและติดตามไม่พบ ตอนหลังคุณป้าไปถอดคำบรรยายที่มูลนิธิที่เป็นของปัจจุบัน จึงไม่มีเวลาไปถอดเทปในครั้งที่หายไป ด้วยเหตุจำเป็นนี้ ดิฉันจึงได้ถอดเทปเอง คือพิมพ์ไปพร้อมกับฟังด้วย จึงจำเป็นต้องฟังด้วยดี ปัญญาขั้นการฟัง จึงเริ่มเกิดมากกว่าฟังเฉยๆมาก ได้ยินคำว่า ธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา มานับครั้งไม่ถ้วน ได้ยินว่าทุกอย่างเป็นธรรมะก็นับครั้งไม่ถ้วนเช่นเดียวกัน และข้อความที่ท่านพระอัสสชิ แสดงธรรมะกับท่านพระสารีบุตร เมื่อพบกันครั้งแรกว่า ธรรมะใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตตรัสเหตุแห่งธรรมะนั้น และความดับแห่งธรรมะนั้น พระมหาสมณะมีปกติตรัสอย่างนี้ เมื่อท่านพระสารีบุตรฟังแล้ว ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันบุคคล เมื่อประมวลธรรมะที่ได้ยินได้ฟังทั้งหมดแล้ว เพิ่งเข้าใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงแสดงสภาพธรรมที่เป็นเหตุและสภาพธรรมที่เป็นผลของเหตุนั้นๆ ดังนั้นการศึกษาพระสูตรต่างๆ ในพระไตรปิฎกนั้น ทรงแสดงเรื่องของเหตุและผลของเหตุการณ์ต่างๆ ของบุคคลต่างๆ ที่เกิดขึ้นในครั้งอดีต อย่างในวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบ กรกฎาคม ห้าสาม มูลนิธินำอิทธสูตร มาสนทนา มีข้อความโดยย่อว่า สิ่งที่น่าปรารถนาของบุคคลทั้งหลายในโลกนี้มีสิบประการ เช่น โภคสมบัติ ซึ่งต้องได้มาด้วยความขยันหมั่นเพียร วรรณะ คือผิวพรรณงาม ได้มาด้วยการประดับตกแต่งเป็นต้น เมื่ออ่านพระสูตรจบ มีผู้ถามว่า พระสูตรนี้เหมือนสนับสนุนให้มีตัณหา เพราะแสดงวิธีที่จะให้ได้สิ่งที่น่าปรารถนาต่างๆ ท่านอาจารย์ตอบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมตามความเป็นจริง ผู้ที่ไม่มีตัณหาคือพระอรหันต์ แต่สำหรับผู้ที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็ยังมีความปรารถนาในสิ่งสิบประการเหล่านี้ เมื่อเป็นอย่างนั้นก็ทรงแสดงเหตุว่า สิ่งเหล่านี้จะเกิดได้จากเหตุต่างๆ ไม่ใช่เกิดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีเหตุ ทรงแสดงธรรมะที่เป็นเหตุ และเมื่อมีเหตุที่สมควร สภาพธรรมที่เป็นผลก็จะเกิดขึ้น เราเพิ่งเข้าใจเร็วๆนี้เองว่า ศึกษาธรรมะด้วยการฟังการอ่านผิดมาโดยตลอด เดิมอ่านโดยมีเรา มีเขา เช่น อ่านเรื่องพระนางมาริกา ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ทำไมผู้หญิงบางคนเกิดมาไม่สวย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า เพราะเป็นผู้มักโกรธ เราเป็นคนอยากสวย ก็ตั้งใจอย่างมั่นคงว่า ต่อไปนี้จะไม่โกรธแล้ว ชาติหน้าจะได้สวย แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะเมื่อความโกรธเกิดขึ้นก็ลืมหมด หรือพอนึกขึ้นได้ก็คิดว่าไม่สวยก็ได้ขอโกรธก่อน นอกจากโกรธแล้วก็ยังผูกโกรธไว้อีก นี่เป็นการศึกษาโดยเอาเราเอาเขาไปใส่ในเรื่องนั้นๆ ลืมไปว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย อย่างเราเป็นคนมักโกรธ ก็เพราะได้สะสมความโกรธ ความกลัวมามาก จะให้หมดไปเพราะความอยากสวยคงไม่ได้ ความอยากเป็นกิเลสเช่นกัน ไม่ใช่เหตุที่จะทำให้ความโกรธและกิเลสอื่นๆ หมดไปแน่นอน ต้องละด้วยปัญญา คือการรู้ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง แม้การศึกษาก็ผิดมาโดยตลอด แม้ท่านอาจารย์จะบรรยายไว้แล้วบ่อยๆเนืองๆ แต่เมื่อยังไม่ฟังด้วยดี ปัญญาขั้นฟังก็ไม่เป็นไปด้วยดี แล้วอย่างนี้จะให้ปัญญาขั้นพิจารณา ขั้นไตร่ตรองเกิดได้อย่างไร ไม่ต้องพูดถึงขั้นสติปัฏฐานหรอก แสนโกฏิกัปนั้นคงน้อยไป ที่จะให้มีชีวิตอยู่ด้วยการระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริง ทำไมจึงเพิ่งเข้าใจ ฟังธรรมศึกษาธรรมะมาตั้งแต่เด็ก นับเป็นเวลาหลายสิบปี แต่เพิ่งเข้าใจธรรมะ ในวงเล็บขั้นการฟัง ที่ทรงแสดงเหตุและผลของสภาพธรรมนั้นๆ มีแต่ลักษณะสภาพธรรมเท่านั้นที่เกิดปรากฏให้ระลึกศึกษา ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา เพราะเกิดขึ้นเพียงชั่วขณะแล้วก็ดับไป ไม่มีสภาพธรรมะใดกลับมาเกิดซ้ำอีกเลยในสังสารวัฏ ที่เพิ่งเริ่มเข้าใจ ก็เพราะยังเจริญเหตุของปัญญาไม่เพียงพอ ได้ฟังคำบรรยาย แนวทางเจริญวิปัสสนา ครั้งที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านอาจารย์บรรยายไว้สรุปได้ว่า เหตุให้เกิดปัญญามีสี่ประการคือ หนึ่ง โดยกรรม สอง โดยอุปติ สาม โดยความแก่รอบแห่งอินทรีย์ สี่ โดยความห่างไกลจากกิเลส โดยกรรมคือการกระทำ การที่จะเข้าใจพระธรรมที่ลึกซึ้ง ยากที่จะรู้ตามนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมีถึงสี่อสงไขยแสนกัป และในพระชาติสุดท้ายก็ยังต้องทรงใช้เวลาถึงหกปี ก่อนจะตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อตรัสรู้แล้ว ก็ทรงน้อมพระทัยที่จะไม่ทรงแสดงธรรม เพราะว่าพระธรรมนั้นลึกซึ้งและรู้ตามได้ยาก ดังนั้นเมื่อต้องการปัญญา คือความเข้าใจสภาพธรรม จึงต้องมีกัลยาณมิตร เพื่อฟัง ศึกษา สนทนา พิจารณา ไต่ถาม แม้แต่วิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษที่ใช้เวลาค้นคว้าไม่นาน ก็ยังต้องเรียนในโรงเรียนหลายปี กว่าจะอ่านออกเขียนได้ ต้องมีครูจับมือฝึกให้เขียน ให้อ่านทีละตัว ทั้งๆที่ความรู้นั้น เพียงพอที่จะเลี้ยงอัตภาพในชาตินี้เท่านั้น ก็ยังทุ่มเทสละเวลาเกือบครึ่งชีวิตเพื่อศึกษาเล่าเรียน แต่การเข้าใจธรรมะนั้น ติดตามไปตลอดจนกว่าจะหมดภพชาติไม่เกิดอีก ก็ยังไม่ให้เวลาศึกษาพิจารณา ค้นคว้าเท่าวิชาการทางโลก ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมปัญญาจึงน้อยนัก เพราะวันหนึ่งวันหนึ่ง ใช้เวลาศึกษาพิจารณาพระธรรมสักกี่นาที บางวันอาจจะไม่มีเลยก็ได้ โดยอุปติการเกิดในประเทศที่สมควร หรือในโลกที่ไม่เบียดเบียน คือเกิดในที่มีพระธรรม คำสั่งสอนที่ถูกต้อง มีกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือแนะนำ ชี้ทางถูกทางผิด ซึ่งพวกเราก็โชคดีที่เกิดในประเทศไทย และวิถีชีวิตทำให้ได้พบกับท่านอาจารย์สุจินต์บริหารวนเขต ที่เป็นกัลยาณมิตร ผู้มีเมตตา คอยแนะนำให้ระลึกเสมอว่า ทุกอย่างเป็นธรรมะ ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา โดยความแก่รอบแห่งอินทรีย์ ครั้งแรกเมื่อเริ่มฟัง ก็พอใจที่จะได้ยินเสียงเพราะๆของท่านอาจารย์ และชอบฟังเรื่องราวในพระสูตร โดยเฉพาะชาดก รู้สึกสนุกดี ไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดของธรรมะที่มีในพระสูตรหรือชาดกนั้นๆ ฟังด้วยความเพลิดเพลินเสียมากกว่า แต่เมื่อฟังหลายๆปีก็เริ่มเข้าใจขึ้น เพราะไม่หยุดฟัง เหมือนต้นไม้ที่เริ่มจากต้นอ่อน ค่อยๆเติบโตขึ้น และเมื่อถึงเวลาก็ออกดอกออกผล ขออย่างเดียวคือ อย่าหยุดศึกษา หยุดพิจารณาธรรมะ โดยความห่างไกลจากกิเลส ยังไม่หมดกิเลสหรอก แต่ถ้าใช้ชีวิตประจำวันคลุกคลีกับกิเลสมากนัก สำหรับตัวเองนั้นติดไปหมดทุกอย่าง ติดละครโทรทัศน์ ติดหนัง ติดนิยาย ติดเกม ติดรสอร่อย ขวนขวายพากันไปรับประทาน ไกลแค่ไหนก็ไป บางครั้งหลงผิดคิดว่าตัวเองทำอาหารบางอย่างอร่อย ก็จะเสียเวลาทั้งวันเพื่อทำมากมาย แล้วก็วิ่งไล่แจกให้คนชม ถ้าเขาไม่ชมก็โกรธ ติดทั้งสรรเสริญ ไม่พอใจทั้งนินทา ติดกลิ่นหอมๆ เที่ยวแสวงหาดอกไม้กลิ่นหอมๆปลูกไว้รอบบ้าน เมื่อไม่ออกดอกก็เป็นทุกข์ ติดสิ่งสวยงาม ติดบรรยากาศแปลกใหม่ ไม่ซ้ำซากจำเจ จึงต้องไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตามแต่งบประมาณจะเอื้ออำนวย ก่อนไปก็ตื่นเต้นดี กลับมาก็เหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ติดการสัมผัส ต้องหาหมอนวดมาบีบนวดให้ร่างกายได้ผ่อนคลายหายเมื่อยล้า มีแต่เรื่องติดหรือเรื่องไม่พอใจ อย่างมองกระจกเมื่อใส่แว่นตา ก็เห็นรายละเอียดมากมาย เห็นผิวหน้า แขนขาของตัวเองแล้ว ดูเหมือนแอปเปิลที่ถูกลืมไว้ในตู้เย็นสองสามเดือน ไม่มีน้ำไม่มีนวล ผิวแห้งเห็นเป็นร่องๆ เมื่อเห็นแล้ว แทนที่จะนึกถึงโทษของความชรา กลับไปคิดจะหาโลชั่นดีๆมาทา เพื่อลบเลือนริ้วรอย มานึกดูก็แปลกนะ ทุกคนอยากมีอายุยืนยาว แต่ทุกคนก็รังเกียจสัญลักษณ์ที่แสดงความมีอายุ นอกจากนั้นก็ยังวิตกกังวล กลัวแก่ กลัวอ้วน กลัวผอม ถ้าร่างกายมีความผิดปกติเล็กน้อย ก็กลัวจะเป็นโรคร้ายแรง กลัวตายเร็ว และบางครั้งก็กลัวจะมีอายุยืนยาว เพราะไม่มีลูก กลัวไม่มีใครดูแลยามแก่เฒ่า วันหนึ่งวันหนึ่ง เต็มไปด้วยอกุศลจิต แม้จะเป็นผู้ไม่ประพฤติทุจริตผิดกฎหมายก็ตาม แต่ก็อยู่ในวังวนของกิเลสทั้งวัน นานๆ จึงจะเกิดกุศลจิตสักทีหนึ่ง ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมปัญญา ในวงเล็บขั้นฟัง เพิ่งเริ่มเกิด ได้พิสูจน์พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วว่า ผลต้องสมควรแก่เหตุ เพราะฉะนั้น เมื่อต้องการมีชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ก็ต้องเจริญเหตุให้เกิดปัญญา ไม่ใช่อยากได้ปัญญา โดยไม่รู้เหตุที่จะทำให้เกิดปัญญา ซึ่งก็ต้องอาศัยการอบรมเจริญต่อไปเรื่อยๆ เป็นจีรกาลภาวนา เมื่อเหตุสมควรแก่ผล ปัญญาก็จะเกิดทำกิจของปัญญา คือ รู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่เกิดปรากฏให้ศึกษา ถ้าเป็นอย่างนั้น ชีวิตนี้คงจะเป็น